สวัสดีค่ะพบกับ ช่อง ดาวรุ่ง FAMILY นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้พาน้องวาเลนไทน์มาอาบน้ำนะคะ ไปแล้วค่ะ เด็กน้อยสำรวจ มือยาว มือยาวค่ะ มือยาว
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ ฮะ มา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  เอาเอาเอานี่เอา เอา
<laughs> มีการกินอะไรบนรถด้วย โอ้
เออ
จะขึ้นรถ <laughs> สิขึ้นรถแล้วเด้อบัดนี้ เวลาให้ขึ้นอีหลีบ่ขึ้นเด้ ยามนี้อยากขึ้นรถเด้ บางมันสิยู่รถไปส้นประตูเลยนะ
เฮ้ยเนาะ เฮ้ย
ปิดท้ายขึ้นวะ
เฮ้ ย
ปิดท้ายขึ้นวะ
เฮ้ยเนาะตัวนั้นลืมไปเยอะ
ถอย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 
เฮ้ย
ถอยไปอาบน้ำให้เสร็จก่อนไว้ไว้
ในร่างงามคือเขาบ่นี่ใช่ไหม
เร็ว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 ล้างตาด้วยนะตามอมแมมนะ
อ่ะพี่
ถูถูถู
โอ้ยสร้างที่ตะขอเป็นสิวะ
เอาตะขอเกาะไว้น้ำหูน่ะ ให้ฉีดให้บอ
ไอ้ปะกั่วอะไรเกี้ยงน่ะ
ถอยมาหันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันหน้ามาลูกหันหน้ามา เออหันหน้ามาให้อาบน้ำดี หันหน้ามาดี ให้อาบน้ำให้เนี่ย มอมแมมนี่
เออ
ถูรถแล้วถูรถแล้ว เน่เน่เน่ ถูต้นไม้นี้ไปถูอะไรรถอันนี้เอาบอก
เฮ้ย
เอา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 นั่นนั่นนั่น รถเลย
เฮ้ย พอเลยไม่ต้องขึ้น มันให้ขึ้นแล้วไม่อยากขึ้นมาพี่ มาเร็วมาเร็ว
ปิดท้ายปิดท้าย ให้ถูต้นไม้นั่นแหมถูเสานั่นแหม
ไปแทงมันถูเสาอยู่มันบ่ถูเนาะเห็นไหนล่ะ เออมันอยากถูรถเนาะ เนี่ย
นั่นแหละถูต้นไม้นั่นแหละจะไม่แน่ยังเนาะ กอกน้ำกอกน้ำ เอาถอยมาทั้งพี่วะกอกน้ำแหม
โอ้ย
เหยียบกอกน้ำ เสร็จแล้วไปได้ โอ้ยเตะอีหยังอีบัดนี้ เตะอะไรอีก ฮะ เตะอะไรอีกล่ะ เสร็จแล้วนะกลับแล้ว ขาเจ็บแล้วขาเจ็บแล้วข้างนั้น นู่นแม่ก็คิดฮอดค่ะ แม่ก็คิดถึง แม่ก็คิดถึงค่ะไปอาบน้ำหน้าบ้านแป๊บเดียวก็คิดฮอดกัน คิดฮอดกันแห้ง
นะ
ขาเจ็บแล้วนะ ขาก็ยังบ่หายค่ะ ตอนนี้พาคุณแม่มาอาบน้ำแล้วนะคะ โอ้คือสิคันยางบักคัก โอ้คุณแม่คันคัน เกาหน่อยค่ะ เกาหน่อยคัน คือสิคันแห้ง เกาเกาเกาคันคันคัน โอ้ เต็มที่เลย เออ ถูถูถู เกาเกาเกา ถอยถอยถอยคุณแม่ถอย
มามาตรงนี้มา
ถอยถอย
มาไหนอยู่เนี่ยอยู่มาตรงนี้
ถอยถอยอาบน้ำยังไม่ทั่วตัวเลย ถอยก่อนถอย
มา โอ้
ถอยถอย
เนาะ ทำน้ำตันหัวห้ามแต่ไปอย่างเดียวเนาะ
หันอยากไปหาลูก คิดฮอดลูก คุณแม่คิดฮอดลูกเนาะ หันตูดหันตูด ตูดมันก็ยังไม่เปียกเลยนี่ คุณนะเกาเกาเกา โอ้ ได้มองถูยางคัก คุณน่ะลูกชายเพิ่น
มอไซค์มาขวางลำอีกเนาะ
ถูหน่อย ถูหน่อย ขอถูหน่อย เออ ถูแน่ถูแน่
ฟองง่ายแท้วะ
ถูแน่ เอาจะไปอะไรทางนู้น
ไปนะ
<laughs> มันไม่ใช่ทางไปทางนู้นมันไปไม่ได้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สิไปได้จังได คุณน่ะ โอ้ คัน คันค่ะ คันค่ะแม่แม่ เออ โอ้ ถูแน่ เออ คัน ลาดบนหัวแน่ โอ้ย คันแฮง เออ ถูถูเต็มที่เลย เต็มที่เลยคุณแม่ เต็มที่เลย เอา สิไประบ่เยอะ
มีก็ไม่รู้เนาะค่ารถเนาะ ถอยก่อนไปไหนเร็วไปเลยบ่
<laughs> ถอยถอยถอย
เอาไปก่อนนะ
ถอยก่อน
อ่าพี่แหม
ถอยถอย
มาก่อนถอยเลยมานี่
ถอยถอย
ไปมา ถอยเลยใช่ไหม
ถอยมาถอยมา
มา
ถอยมาก่อน อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยคุณแม่เอ้ย
เออคุยง่ายกว่าเดินทางอีกเนาะ
ถอยมา เออ
มามามาเดินมา
มา
เราต้องคุยง่ายกว่าเดินทางเยอะว่ะ
ถอยมาถอยมาเออ
มันไทยคุยมากเลย
ถอยมาคุณแม่ถอยมา หมุนหมุน หมุนโชว์ตัวได้บัดนี้ หมุนค่ะคุณแม่โชว์ตัวค่ะ
นางสนมเข้าวังก็ต้องหมุนรอบตัวอย่างนี้แหละ
เอาหัวมาถูก่อน โอ้อาบน้ำยังไม่เสร็จเตรียมจ้องจะไปหาลูกเลยบัดนี้ไปแล้วอาดลาด
อ่าลาบริทาเจ้าแล้วไปจะ
<laughs> อาดลาดแล้วค่ะ อืมคิดฮอดลูกนะ โอ้ไปแล้วค่ะคิดฮอดลูกแห้ง
ย่างเบิ่งทอในเด้อคุณนาย
คุณนายเอ้ยเบิ่งทอแน่ตกทอได้นะ
ทองแข็งใหญ่นำ
ไปแล้วค่ะ อาบน้ำ
ของใหญ่กินน้ำอิ่มแน่แน่อย่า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 ขโมยของเขาไม่เอาเฮ้ยขโมยอ้อยเหรอ แหมเดี๋ยว
ไปไปคิดฮอดลูกชายนะ เออ ลูกชายมันก็คิดฮอดแม่ ลูกชายก็คิดถึงแม่
เฮ้ยหากันไม่ได้เลยสูนี่
เออเออเออ
ทั้งสี่บาททองเด้อ
เออคิดฮอดคิดฮอด
เฮ้ยกี่หอกันแห้งกี่หอกันแห้ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยลูกชายละ
เออคิดฮอดกันแฮง
อืม
โอ้ยไปอาบน้ำแป๊บเดียวเองคิดถึงกันจังเลยเนาะ คิดถึงกันจังเลยโอ้อย่าพึ่งให้กินอย่าพึ่งให้กินให้เล่นก่อน อย่าฝ่าเอามา โอ้ตีลังกาเลยบัดนี้
ใครถูใครแบบนี้
อาบน้ำมาเสร็จก็กินยาเลยนะคะคุณแม่ยังไม่ได้ใส่โซ่ให้แน่นั่น คุณแม่ยังไม่ใส่โซ่ให้เด้ออย่าไปใส่เด้อนั่น ลูกชายอยู่นี่นะ เบิ่งลูกชายค่ะเบิ่งลูกชาย
เล่นดิน
โอ้ ลูกชายว่าสนใจขอกินก่อนนะครับ คุณแม่อาบน้ำมาก็ปะแป้งเลย ปะแป้งเลยจากคุณแม่ของฉัน
ธรรมชาติเลยใช่ไหม
คุณแม่คุณแม่พร้อมลูกน้อยในท้อง
ของใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้เต็มที่เลยค่ะได้อาบน้ำมา พาลูกสาว ลูกสาวใช่ไหม <laughs> ลูกสาวใช่ไหมคุณแม่ พาลูกสาวปะแป้งไงเอออาบน้ำมากกับปะแป้งเลยเนาะจะได้สวยๆหอมๆใช่ไหม ปะแป้งเลย นี่เต็มที่เลยนะคะคุณแม่ของเรา ลูกน้อยในท้องก็สงสัยจะชอบแป้งด้วยแหละดูค่ะให้คุณแม่ปะแป้งซะ คลุ้งเชียว
โอ้โห
โอ้
ใจมือไม่ดาวทางห่างเลยขอบคุณ
ตลบเลยค่ะแม่แม่จ๋า
เปอร์เซ็นต์ทำไปอีกเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามคุณแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แม่แม่จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูท้องของคุณแม่นะคะ โอ้กลมบล็อกเลย ขอลาทุกๆท่านนะคะ สวัสดีจ้า